สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาต้มยำนะครับ ต้มยำปลาทู นี่ครับ ต้มยำปลาทู ชุดต้มยำเลย เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปเลยครับ ก็เริ่มเลย เดี๋ยวก็เสิร์ฟน้ำก่อนครับ จวบจวบครับ อ๋อ ใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวถ้าให้น้ำมันเดือดครับ เนาะ ได้พอเลยครับ นี่ครับ พริกเผาต้มยำครับ นี่ครับ วันนี้ เสิร์ฟน้ำมะนาวครับ ครับ ไอ้เฮาถ้าเฮาได้คนอร์อะ คนอร์รสต้มยำก็เสิร์ฟไปสักก้อนหนึ่งครับ แล้วก็นมสดครับ อันนี้ก็พริก เอาไว้เสิร์ฟโรยหน้ามันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวถ้าให้หม้อมันเดือดก่อนครับ เนาะ ถ้าให้หม้อมันเดือดก่อน ครับ น้ำเดือดละ เสิร์ฟเลยครับ อันนี้จะได้แบบเสิร์ฟคนอร์ครับ เป็นที่มันเป็นรสต้มยำก้อนหนึ่งครับ เสิร์ฟลงไปเลย เสิร์ฟเลยครับ นี่ น้ำมะขามเปียกครับ เสิร์ฟลงไป ใบมะกรูด หอมกระเทียมครับ หอมกระเทียม ข่า เสิร์ฟข่าครับ แล้วก็ตะไคร้ ที่เราหั่นไว้นะครับ เสิร์ฟไปก่อนครับ จะได้หอม โอเค ทีนี้ก็รอครับ ถ้าให้มันเดือดอีก เริ่มเดือดแล้วครับ ทีนี้มันเดือดแล้วก็เสิร์ฟเลยครับ พริกแกงต้มยำครับ เสิร์ฟเข้าไปเลย โอ้ย ระวังด้วยครับ ระวังกระเด็น ใส่ไปเลย นี่ก็พามาต้มยำปลาทูน้ำข้นนะครับ เราก็ชิม ก่อนปรุงก็ชิมรสชาติก่อนเด้อ ก่อนปรุงต้องชิมรสชาติก่อนนะครับ เพราะเรามีน้ำพริกเผาด้วย น้ำพริกเผาใส่ไปด้วยเนาะ ปรุงเราก็ใส่น้ำปลาครับ ปึ๊บ ใส่เกลือนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่นิดเยอะนะครับ นิดหน่อย ใส่น้ำตาล น้ำตาล กำลังเดือดๆ เลยครับ ของผมขาดบ่ได้ครับ อิโยโมโตะ โตะโตะนะครับ ผงชูรส ผงนัว ผงนัว น้ำเดือดแล้วครับ รสชาติโอเค ใส่อะไรครับ ผมจะใส่เห็ดก่อน โอ้ กระเด็นใส่ขาเลยครับ ใส่เห็ดฟาง ปลาทูมันสุกอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่เห็ดฟางก่อน ให้เห็ดมันสุกก่อน นี่ครับ ใส่เห็ดฟาง นี่ก็รอให้มันสุกนะครับ รอให้มันสุก ทีนี้น้ำเดือดนะครับ ปุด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 เลยครับ ทำไม่ยากครับ ต้มยำ วันนี้มีปลาทูมาก็เลยทำเมนูกินเป็นเมนูต้มยำเมนูน้ำข้นครับ ต้มยำปลาทู ไม่ใช่แบบเมนู อันนี้ก็ เดือดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาลงปลาทูเลยครับ ปลาทูก็ไม่ต้องตัดเลยครับ เสิร์ฟเป็นโตเลยนี่ครับ ใส่ปลาทูสี่โตครับ ใส่ปลาทูสี่ตัว นี่ก็รอให้เดือดต่อครับ กำลังเดือดครับ ซิมก่อน ว้าว สุดยอด อันนี้ถ้าเฮ็ดสุกประมาณนึงครับ โอ้ ควันดีเป็นดี ควันเฮานาเลยครับ ควันคัน ต้มยำปลาทูน้ำข้นนะครับ นี่กำลังเดือดๆ เลยครับ เนาะ มา ต้มยำปลาทูครับ มาต่อเลย เสิร์ฟไปเลยครับ อ้าย เสิร์ฟมะเขือเทศครับ เขือเทศครับ เสิร์ฟลงไปแล้วกัน เสิร์ฟเพื่อต่อผักครับ นี่ เสิร์ฟไปเลยครับ ผักชี ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง ผักหนาม ผักหนาม ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่อะไรครับ นี่ พริกครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ตัวให้น้ำมันข้นเลยครับ นมครับ แซ่บ ควันเฮานาครับ ใส่ฟืนกันแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวชิมรสชาติกันครับ ขาดไม่ได้ครับ ใส่น้ำมะนาว ฟืดลงไปเลย เรียบร้อยครับ ต้มยำ
โอ้ย
อย่างนี้เลย
ดีเลย
เดี๋ยวใส่นี่เลยครับ ใส่นม
โอ้
นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ นมสดนะครับ ตัวทำให้มันน้ำข้นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยครับ นี่ เนี่ยเลยครับ ตักเสิร์ฟ มะขามเราไม่เอา นี่ครับ ต้มยำปลาทูน้ำข้นเรียบร้อยครับ